พี่น้องกินกะเพรา <laughs> เพราะมันฮ้อน สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดียามแลงครับ มาเบิ่งเมนูแรก หลังจากที่แม่บ้านกับเจ๊โซดาบ่อยู่ พอดีเจ๊โซดากลับมุกดาหารครับ ก็เลยมื้อนี้เงียบ บรรยากาศเงียบแล้วก็เลยป๋าแจ๊คหาเมนู เอ้า มื้อนี้ได้ไตเป็ด ป้า ตาคือฉ่ำแท้นี่ เพิ่งตื่น ตื่นขึ้นมาก็หิวเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ได้ไตเป็ดครับ พุ้นน่ะ ไตล้วนๆ เลย แพ็คนี้ 1 กิโล 55 บาท 55 บาทพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาลองผัดกะเพรา ผัดกะเพราไตเป็ดครับ บ่แม่นเครื่องในไก่เด้ นี่เป็นเป็ดนะครับ พุ้นน่ะ ชิ้นใหญ่ๆ เลย ได้มาจากห้างสีแดงห้างนึง เอ้า ก่อนลงมือครับพี่น้อง อย่าลืมฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นำหลายๆ ครับ เดี๋ยวขอเวลาเตรียมวัตถุดิบ เตรียมอุปกรณ์ แล้วค่อยมาลงมือเฮ็ดแล้วก็กินนำกันครับพี่น้อง กดติดตามนำด้วยครับ ไป ลุย หลังจากล้างทำเฮ็ดความสะอาดแล้วครับ ป้อ มีแต่ก้อนใหญ่ๆ เลยพุ้นน่ะ ไตเป็ด เอ้า เดี๋ยวขอลงมือก่อนครับ เตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วครับพี่น้องครับ เสียงโป๊กๆ เป๊กๆ หลายเฮือนเฮ็ดแนวกินยามแลงครับ พริกกระเทียมก็โขลกไว้แล้ว กะเพราเฮ็ดความสะอาดเรียบร้อยครับ นี่ครับ ไตเป็ดก็เรียบร้อยแล้วครับ หั่นไว้ ไปพี่น้องลงมือ เอ้ย เอ้ย ผัดกะเพราต้องแบบนี้พี่น้องเอ้ย เสียงพระตวัดกะตีโป่ง โป่งเล่งโป่งเล่งนะ มักเค็มก็ใส่หลายครับ มีหยังใส่ลงไป โอ้ย เผ็ดคักจัดจ้านขนาดน้องเอ้ย กะเพรามันต้องแบบนี้ครับ กะเพรานรก <laughs> โอ้ย กระทะกะเงียกไปหน้าคว่ำซะละ ฮ้างเลยแท้กระทะก็ได้ นะครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ ไป ขอเวลาจัดจานแล้วไปกินนำกันครับบัดนี้ มาแล้วครับพี่น้องครับ แล้วล่ะครับ โอ้ กะเพราจานใหญ่เหมือนเดิมครับ กะเพรามื้อนี้เป็นไตเป็ด ป๊าด อากาศก็ฮ้อนครับ ขณะนี้สกลนครบ้านป๋าแจ๊คห้วยปลาใหญ่นี่ 38 องศา พี่น้องลงมือกินนำกันเลย ก่อนเริ่มลงมือกินนำกันฝากอีกจักเทื่อนะครับ อย่าลืมกดติดตามครับ กดติดตามหลายๆ กดไลค์เป็นกำลังใจให้นำก็ดีนะครับ มาพี่น้องมา มา อากาศก็ฮ้อน กะเพราก็ฮ้อน เผ็ดพร้อม ลงมือพี่น้องลุย จัดจ้าน ยังเผ็ด ยังแซ่บคือเก่า แซ่บ ไตเป็ด มันก็จะมีความเหนียวของมันครับ เนื่องจากเป็นไต คนที่บ่มักของหยาบก็ต้องขออภัย <laughs> แต่ถ้าไผมักแบบเท็กเจอร์ ความเด้งสู้ฟัน แนะนำครับ แล้วราคาถูกมาก ถูกแฮงอยู่ครับ กิโลละ 55 บาท ป๋าแจ๊คบ่ได้เฮ็ดหมดเลยเนี่ย แค่ครึ่งเดียว ยังเหลือเต็มกระทะอยู่ คักขนาดครับพี่น้อง แล้วก็แตงกวาเย็นๆ ตัดเลี่ยน อยู่ผู้เดียวบ่น่าตักพะโล้เลย น่าสิตักจานน้อยๆ มาสู่พี่น้องกินก็พอ <laughs> เพราะมันฮ้อน เหงื่อแตก เหงื่อแตก คำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆ กัดถึงๆ ตบพร้อม สรรหาแต่แนวแปลกมาเฮ็ดสู่กิน 55 บาท กิโลนึง เผ็ด เผ็ดแล้ว เผ็ดจนฮอดอยากสะอึกพี่น้อง แซ่บ สะอึก เผ็ด เผ็ดขึ้นสมอง ครับ สะอึกบ่ได้ เหงื่อแตก เหงื่อแตก สะอึกแล้วครับ เผ็ดจนสะอึก มันฮ้อนพร้อม แต่ถามว่าจะหยุดไหม บ่ กำลังแซ่บ <coughs> พริกก็เผ็ดแฮง เหงื่อแตก มื้อนี้เงียบ เจ๊โสดาบ่อยู่ พากันกลับมุกดาหารกับแม่บ้าน ยายเพิ่นมาฮับ ป๋าแจ๊ควิดวิวเลย โสดอยู่ผู้เดียว <laughs> ฟังเสียงยำ เด้งสู้ฟัน เผ็ด เผ็ด แฮ่งเผ็ดไปแฮ่งแซ่บพี่น้องเอ้ย ดึบดับ ดึบดับ สู้ฟันบึบบับ ยามต้มยามทอดอะนะ คือยากกันแท้ ถ้าสิเฮ็ดให้มันอ่อนลง ลองตุ๋นมันก่อน แล้วค่อยเอามาผัดครับ จักว่าสิอ่อนลง จักว่าสิอ่อนแข้วกว่า แต่นี่คือป๋าแจ๊คผัดสดเลย มาแล้วก็หั่นผัดเลย มันก็เลยยังแบบ ดึบดึบดึบ เหนียวสู้ฟัน คนแข้วบ่ดี หมดสิทธิ์ <laughs> แซ่บ ฮ้อนไปกับอากาศ ผ้าเช็ดหน้าบ่ได้เอามานำ <laughs> เสียงยำเอียดอาด <coughs> เหนียวไหม เหนียว แต่แซ่บบ่ แซ่บ คนบ่มักของเหนียวผ่าน แต่ไผมักแบบเด้งสู้ฟัน แนะนำ จัดเลยครับ ถูกด้วย ป๋าแจ๊คไปเห็นราคาตอนแรกก็ยังบ่อยากเชื่อว่าสิ 55 บาท คือบ่เห็นแต่เหิง หมากแตงเย็นๆ ให้เข้ากัน เหงื่อไหลนอนเหมือนทาง หมูหน่อย หน้าเหลื่อมเลยพี่น้อง เหงื่อแตก ผักยังแซ่บอยู่ ยังเหลือเยอะ เอาไปให้บักเชฟโลชิมนำ ยังกินมาแห้งแซ่บ แห้งเผ็ดแห้งแซ่บ ครับ ผ่าน อีกหนึ่งเมนู ถ้าอยากให้อ่อนลง สงสัยต้องตุ๋นก่อน โอ้ บ่โดนทนบ่ไหวเลยพี่น้อง เผ็ดแฮง เหงื่อไหลไคลย้อย โอ้ย เอาเป็นว่า เดี๋ยวคลิปสิยาวไปครับพี่น้อง สำหรับเมนูนี้ผัดกะเพราไตเป็ด ราคาถูกมาก กิโลละ 55 บาท 55 บาทที่ห้างสีแดง โอ้โห มันคือยังแซ่บแท้ล่ะ เอาเป็นว่า ก่อนจากกันไป ยังแซ่บ อย่าลืมนะครับพี่น้อง ผ่านมาเบิ่งแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ป๋าแจ๊คแซบเสยนำนะ EP หน้าป๋าแจ๊คสิพาไปกินหยังครับ EP หน้าทีมงานเมจมสิพาไปไสครับ กดติดตามไว้เลย บ่เสียใจแน่นอน ช่องนี้มีแต่ความบันเทิงล้วนๆ กลับมาพบพ้อกัน EP หน้านะครับพี่น้องครับ สำหรับ EP นี้ขอบคุณหลายๆ ครับ แซ่บ อิ่ม อักลาก พ้อกัน EP หน้าครับ